นี้ไอจะพาทุกคนไปเดินตลาดสวนพลูนะคะ ไปเดินตลาดสวนพลูแล้วก็จะเอากางเกงตัวนี้ไปตัดขาด้วยนะคะ ไอเห็นพ่อใหญ่อันหนึ่งเราอยู่ตรงนี้แหละร้านตัดกางเกง นี่ จะไปตัด ซื้อมากับเขาก็บอก กับหมูบ่เขาเตี้ย แต่ดอกจักน้อยประมาณ นี้ไป ไมเซลฟี่อยู่ไหนล่ะ ไม่รู้ว่าแกยังเปิดอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้6 โมงแล้วแหละ ไปหาซื้อแนวกิน สะพายแบบนี้นะอยู่ ใครเคาะประตูไว้ข้างบน มันได้ยินเสียงลงมานะ แต่ที่ไหนได้มันอยู่ข้างบน โอเคไปทุกคนลา6 โมงกว่า แรกๆเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ก็หายแล้ว หิวข้าวจักสิกินหยังจนสั่น อยากได้กระเป๋านะคะ กระเป๋าเสื้อผ้า ไป เอากางเกงไปตัดขาก่อน ไอไม่รู้ว่าตรงไหนนะ แต่ว่าผ่านมาอยู่ไง เหมือนแบบว่าคุ้นๆ ก็เลยจะไปดูนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าแกเลิกหรือยัง ถ้าไม่นานก็จะรอเอานะคะ ผลไม้ร้านนี้น่ากินมากเลยนะ เดี๋ยวไอเดินไปเบิ่ง คนเย็บผ้าไอจำไม่ได้ว่าไอผ่านตรงนี้หรือว่าตรงโน้นนะ เพราะว่าวันนั้นเดินมาถึงนี่เนาะ ตรงโน้นแน่เลย แถวนี้ผับบาร์จะเยอะนะคะ แต่อาจจะไปตรงอื่น แล้วคุณตาฝั่งนี้ไม่มีนะ อาจจะอยู่ฝั่งนี้คนเย็บผ้าปะ
เน้นของสด
อ๋อ
พวกหมูผักปลาพวกเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็ ตรงที่เหมือนปลาหรือว่าจะถือว่า มีทั้งของกิน
มันเป็นตลาดนัดเนาะ
เป็นตลาดนัด
อ๋อ
มีทั้งของกินมีทั้งเสื้อผ้ามี ครบวงจรอ่ะ
อ๋อ
มีหมด
ขอบคุณค่ะ
ของกินของใช้ของแห้งของสดแล้วก็เสื้อผงเสื้อผ้า
อ๋อ
มีครบ
พาทุกคนมาเดินตลาดนัดนะคะ ของกินเยอะ มาดู ว่ามีอะไรบ้าง จะเดินไปทีละซอยนะคะ ก็เหมือนตลาดนัดบ้านเรานะ เนี่ย อาจจะไปดูกุ้งนะคะอยากกินกุ้งวันนี้ ส่วนมากจะเป็นของมือสองเยอะมากเลยนะคะ กางเกงยี70 บาท เสื้อผ้าเราพอแล้วแหละไอ้ว่า ไปดูอาหารกันเนาะ กางเกงวันนี้ใส่ดีมากเลยนะ อันนี้จะเป็นโซนของ อาหาร
วัดธรรมกาย อะไรวัดธรรมกาย พูดช้าๆสิ ทอดมันปลากาย
พาทุกคนมากินขนมจีนบุฟเฟ่ผัก ประมาณ50 บาทนะคะ ตอนนี้สั่งเป็นน้ำยาป่า นี่ค่ะ50 บาท
หมูจามาแล้วลูกระวัง ปลาพิเศษเลยบอก
ป้าค่ะ
ป้าคะเมื่อกี้ของหนูเท่าไหร่นะคะ 95ลูก มันจะมี
ขอโทษค่ะ
20เลยครับใครเล่นบอลได้จาก ครับพี่20เลย
ตูนเดินหา
20เลยครับไปก่อนได้จ้ะ
<laughs>